สวัสดีค่ะ เอ้ย วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่เราปั้นนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกค่ะก็จะเป็นมัชเมลโล่นะคะ ก็คือมันเป็นดินไดโซะนั่นแหละ ใช้ไม่ดีเลย ก็คือที่เราใช้ดินเพราะว่าไดโซะเพราะว่ามันจะได้หมดหมดสักที ช่องต่อไปเค้กนะคะ อันนี้บลูเบอร์รี่หน้านิ่มนะคะ อันนี้ก็ทำเล่นๆ ดินจะได้หมด นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของน้อง น้องมาทำไว้ ทำไมมันช่างดู เฮ้ย ไม่น่าดูเลยว่ะ ไปนะคะ แล้วก็เป็นช่อง เป็นแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์ดินที่เราปั้นเองแข็งมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นดินไดโซะ นิ่ม มากเจ้าดิ ดิ โคตรนิ่ม อันนี้ก็จะแข็งๆ นั่นแหละช่างมันเถอะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น บันบันก็เลยกันตั้งชื่อให้มัน ไม่รู้ว่าเอาเป็นชื่ออะไรดี นะคะ ก็จะมีหมด3อัน นี่ก็จะหน้าเปรี้ยวกันหมดเลย ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะต้นคริสต์มาสทำไม่สวยเลยอะ จริงมีอันนึงแต่ทิ้งไปแล้ว นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นบันๆเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไซส์แบน อันนี้ไม่แห้งดีนะคะ เพิ่งทำเสร็จประมาณ3ชั่วโมงที่แล้ว เพราะว่าดินของเรามันแข็ง แข็งยาก นะคะ ก็คิดว่าก็น่ารักดีนะ แต่ทำเบี้ยว ไม่ มันเบี้ยวมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เราคิดว่าอันนี้เราไม่มีอะไรทำก็เลยทำเล่น แต่ก็จะเป็นนี้ตกแต่งเล่นๆนะคะ ไปก็จะเป็นดาวนะคะ โอเค ไปนะคะก็จะเป็นของสำหรับตกแต่งนะ อันนี้เป็นดินผงไม้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ก็แข็งอะ ผสมดินไอ้นั่นเข้าไปหน่อย ดินที่ทำเอง นี่ก็จะเป็นดินผงไม้เหมือนกัน นะคะ ของที่เราปั้นก็มีน้อยเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะปั้นเมื่อประมาณ 6 วันนี้เองไม่มีเวลาด้วย เราไม่ขายนะ ก็ปั้นขายเครียด นะคะ ไม่มีอะไรทำ สีของเราหาซื้อสีอะคริลิกไม่ได้ ไปไหนก็แล้วหาซื้อสีอะคริลิกไม่ได้ก็เลยเอาสีทำสีผมอะมาละลายนะคะ ก็เป็นเงี้ย แบบเจ๋งมากอะ ใช้ได้ด้วย มีทั้งหมด9สีก็ขวดอย่างนี้ก็ซื้อมาจากไดโซะเหมือนกัน ก็ที่รีวิวไปนั่นแหละ มัน9อัน60 บาทนะคะ เล็กๆก็สวยดีโอเคก็หมดแล้วล่ะ งั้นคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ